สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องบิวอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้น้องบิวนะคะก็อยู่ที่ร้าน บริษัทสองโชคเฉลียวนะคะ เป็นร้านขนส่งนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะน้องบิวก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาให้กับลูกค้าที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านทุกท่านอีกแล้วนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวเปานะคะ เปาวินวอตนะคะ ค่ะ ตัวที่บิวจะมาแนะนำนะคะ ให้กับลูกค้านะคะสำหรับที่ เอ่อพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ แบบซักเสื้อไม่สะอาด ซักเสื้อไม่ ขาวไม่ใสอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ สูตรดั้งเดิมค่ะ ตัวสีส้มนะคะ เปาวินวอชสูตรขจัดคราบลึกนะคะ สามเท่าเลยนะคะ ค่ะ จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นตัวนี้นะคะ ตัวสีแดงนะคะ เปาวินวอชลิควิดนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ ขจัดคราบ อย่างล้ำลึก และก็ผสม หัวน้ำหอมไปด้วยนะคะ เป็นกลิ่นดอกกุหลาบนะคะ ค่ะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นสีชมพู แล้วก็สีม่วงนะคะ สองตัวนี้นะคะ ก็ผสมสาร ปรับผ้านุ่มนะคะ ค่ะ อยู่ในตัวเลยนะคะ จากราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ทางร้านลดให้เหลือ สี่สิบห้าบาทเลยนะคะ วันนี้นะคะ บัตรประชารัฐก็ได้นะคะ ลูกค้าที่มีบัตรประชารัฐก็มาซื้อได้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ คุณลูกค้า Silver Nano นะคะ ค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ ที่กำจัดคราบนะคะ กลิ่นอับชื้นนะคะ สำหรับซักตอนกลางคืนนะคะ ราคาปกตินะคะ อยู่ที่ แปดสิบห้าบาทนะคะ วันนี้ทางร้านนะคะ ลดให้เหลือ เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ และเราก็จะมีกล่องนะคะ เป็นกล่องแถมให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ มาเลือกซื้อสินค้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรา มาแป๊บนึงนะคะ โอเค ปิดเรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ กล่องเรานะคะ มีหลายสีเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะคะ inbox มาได้นะคะ ที่เพจส่องโชคเฉลียวนะคะ ค่ะ นะคะค่ะ ส่วนตัวที่เป็นขวดนี่นะคะ เป็นเปาวินวอลลิควิดนะคะ โกนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรซักเครื่องนะคะ สำหรับซักเครื่อง นะคะ หรือจะเป็น ตัวนี้นะคะลูกค้า ตัวนี้นะคะจะเป็นสูตรสำหรับซักเสื้อผ้าที่เป็นสีดำนะคะ สีดำ หรือ เสื้อผ้าที่เป็นสีเข้มๆนะคะ ที่ดูเก่านะคะ ซักแล้วผ้าจะดูสะอาดใหม่นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ท่านลูกค้านะคะ ที่ซื้อเปาวินวอชนะคะ ซื้อสองขวดขึ้นไปนะคะ เราแถมกะละมังให้กับลูกค้าหนึ่งใบนะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะกะละมัง ลูกใหญ่อยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ราคาของเราปกตินะคะอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทนะคะ ทางร้านลดเหลือ แปดสิบห้า บาทนะคะสำหรับตัวที่เป็นเปาวินวอช แบบขวดนะคะ จะเป็น ตัวนี้นะคะ หรือจะเป็นเปาวินวอชลิควิดสูตรน้ำนะคะ เราก็จะมีอยู่ให้ลูกค้านะคะสีสี ค่ะ ก็จะมีสีส้ม สีแดง สีชมพู แล้วก็สีม่วงนะคะ ค่ะ ท่านลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามหรือ inbox มาได้ที่ใต้ลิงก์นี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ยังไงนะคะ วันนี้น้องบิวก็ต้องขอ ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ